ขอให้ข้าได้พบกับหวังอี้เทียนด้วยเถิด ขอให้ข้า ได้พบกับหวังอี้เทียนด้วยเถิด
ชีเซิน
อีเทียน เหตุใดเจ้าถึงเป็นเยี่ยงนี้
อยู่ที่นี่ข้าต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ว่าแต่เจ้าเถอะชีเซินเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร
ง่ายดายยิ่งนัก อาจารย์บอกข้าว่าการเดินทางมาที่นี่ จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระหว่างความเป็นและความตาย ข้าจึงคิดค้นยาเพื่อให้ข้าเสมือนตาย แล้วกำหนดจิต ถึงได้มาพบเจ้า
แล้วเจ้ามาตามหาข้าทำไม
เอ้า ตอนเจ้าไม่อยู่ยุทธภพวุ่นวายสาหัสยิ่งนักท่านพ่อของเจ้ารอดจากพิษแมงมุมดำแต่ทุกคนคิดว่าเจ้าเป็นคนทำพวกโจรดอกไม้แดงบุกเข้ามาซ้ำเติมท่านหลี่หยวนขอให้แต่งตั้งพี่ชายของเจ้าขึ้นเป็นประมุขแทนเจ้าเพื่อแต่งงานกับแม่นางหลี่หลีคู่หมั้นของเจ้าที่จะฆ่าตัวตายหากเจ้าไม่กลับไป ข้าเอาเกียรติภูมิของสกุลฉีเป็นประกันว่าอย่างไรเจ้าต้องกลับไปสะสางเรื่องราวทั้งหมดแต่ในเมื่อเจ้าไม่กลับไปจะให้ข้าอยู่เฉยได้อย่างไร
ข้าก็อยากกลับไปอยู่นะ แต่ว่า
กรงเหล็กเช่นนี้ จะให้ข้าเชื่อหรือว่าจะขังเจ้าเอาไว้ได้ ไม่ต้องมากความ อย่างไรเจ้าต้องกลับไปกับข้า มันคืออะไร
ไฟฟ้า มันเหมือนฟ้าผ่า ทำให้เกิดแสงสว่าง ทำให้เจ้าร้อน และทำให้เจ้าไหม้ไปทั้งตัวได้
นี่เจ้ารู้จักมันเป็นอย่างดี
ข้าโดนมาหลายครั้งแล้ว ข้าจึงอยากให้สหายรักของข้าได้ทดลองดูบ้าง
อีเทียน เจ้านี่มัน ฝากติดตามละครดวงใจจอมกระบี่ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังได้ฟรีแบบครบทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ